เวลาเจอเขาเวลาเขาพูดครูครูก็อดไม่ได้ที่จะมีน้ำตาเพราะว่า มันไม่รู้เขาเป็นยังไง จนเขาดังมากนี่ล่าสุดก็คือที่เขาดังมากๆตอน
หลายร้อยล้านวิวเลยอะค่ะ
ที่ที่เป็นแชมป์ของ YouTube เนี่ยฮะ
อ่ะใช่ใช่ยอดวิวเยอะสุด
ครับ
เข้าไปหาแล้วเขาก็ เขาพอพอเจอหน้าครูเขาเขาจะนั่งลง <laughs> นั่งลงเนี่ยก็ก็เดินเข่ามาหา
โอ
เขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกจนจนวันนี้
้ ไม่ครูบอกว่าครูเจอเขาทุกครั้งครูจะอดร้องไห้ไม่ได้เนื่องจากอะไรครับ
คำพูดของเขา
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก็จะไปแล้ว
เออจริงเหรอทำไมอะ
คือมันเตือนตันว่าเอ้ยคนคนนี้นะเรา
โอ้
ถ้าวันนั้นถ้าเราไม่ฮึดสู้เนี่ยน้องจะไม่มีสิทธิ์เป็นอย่างนี้เลย
ย
เพราะว่ามนแคนในแต่ก่อนเขาจะอยู่กับพี่วิทูลวงไกลซึ่งเป็นสสยโสธร
ค่ะ
ครับ
ไปไปนำตัวเข้ามาจากบ้านเกิดเลย แล้วก็พอพี่วิทูลมาเป็นสสนี่ท่านงานเยอะ ท่านก็มาฝากกับครู
ครับ
ว่าให้ดูแลน้องหน่อย ซึ่งตอนนั้นน้องมนแคนก็ไปเป็นทหารเกณฑ์และต่อมาก็เรียนต่อเป็นนายสิบ
ค่ะ
ครับ
ได้ยศนายสิบแล้วก็ พอครูพาพอครูมาอยู่แกรมมี่ครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูจะพามาอยู่แกรมมี่ด้วยกันกับครูนะ
ค่ะ
ก็นั่นน้องมาที่ตึกซีนิกก่อนก่อนที่จะมาเป็นตึกนี้
ค่ะ
ครับ
เขาก็แต่งชุดนายสิบใหม่ๆเขานั่นแหละ
ครับ
นั่งรอครูมาถึงนี่สิบโมงเช้าครูว่ารอครูนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขึ้นไปคุยกับผู้ใหญ่ได้
ค่ะ
ครับ
ผลยังไงเดี๋ยวครูครูจะลงมารับ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าวันนั้นพอไปถึงผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คุยเรื่องมนแคนเขาก็ประชุมงานครูแบบยาวไปจนถึงเกือบสี่โมงเย็น
ฮะ โอ้โห
ครูลงมามนแคนก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิมอยู่
โอ
โอ้้
นั่งอยู่ท่าเดิมแล้วครูครูหารือผู้ใหญ่แล้วเขาก็บอกว่า ถ้ารับราชการไปด้วยทำงานเพลงไปด้วยบางทีมันไม่สะดวก
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ขอเว้นไปก่อนดีกว่า
อ๋อ
ทีนี้ครูก็เลย
รอนานแล้วก็ผิดหวังด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ทีนี้หลังจากนั้นน้องก็ไปเป็นทหารแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันบ้างติดต่อกันบ้างนี่หายไปประมาณเกือบสี่ปี
อู้
เกือบสี่ปี อ พอทักไปอีกมนแคนเป็นยังไงบ้าง มีเด็กอยู่ค่ายไหนหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
ถามเขาเขาบอกยังรอครูเหมือนเดิม
อุ้ย
ครูก็เลยตัดสินใจว่าทำเองดีกว่า
อ่า
ไปรวบรวมเพลงที่ตัวเองเคยมีแล้วก็แต่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้อาจารย์สวัสดิ์สารคามทำดนตรีให้บ่าวข้าวเหนียวผู้จัดการต่ายนี่เป็นผู้ดูแล
ครับ
ค่ะ
ครูจะจะบอกตัวเองแล้วก็บอกน้องๆที่ที่ร่วมทำงานในในฝั่งเบื้องหลังเสมอนะครับว่า บางทีเราเราเป็นคนเบื้องหลังเราอาจจะได้อยู่ในจุดที่อาจจะเรียกว่าสำเร็จ แล้วก็มีทางเลือกเยอะแยะ แต่กับศิลปินที่มาหาเราแต่ละคนเนี่ย ถ้าเราทำเขาไม่สำเร็จเนี่ย เขาจะเป็นแค่ครั้งหนึ่งของเรานะแต่แต่มันจะเป็นครั้งเดียวของเขา
โอ
เพราะเราเต็มที่ที่สุดได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะเวลาเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเนี่ย
้ย
มันมันพูดไม่ถูกดีใจ
ตื้นตันใจครูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่มนต์แคนไหมคะ
ครับ ถึงวันนี้ก็อยากให้มนแคน รักษาเนื้อรักษา